จากความหมายของหญ้าฝรั่น หรือเกสรดอกไม้ของ saffron เครื่องเทศราคาแพงที่สร้างความมั่งคั่งให้กับการค้าขายในประวัติศาสตร์ กลายเป็นแนวคิดในการออกแบบวิลล่าสุดอลังการ เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับความวิจิตรของอารยธรรมบนผืนทราย พร้อมกับเจลาบ้าชุดพื้นเมืองของชาวโมร็อกโก และรองเท้าบาบูชที่เตรียมไว้ให้อย่างปราณีต และคุณสิริมานี Front Office Manager เธอจะเป็นผู้แนะนำวิลล่า saffron ให้กับ 7th Heaven ในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณก้องสวัสดีค่ะ
คุณนกสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับรายการ Seven Heaven นะคะสู่
ครับ
Saffron ณ villamaroc ซึ่งมีหลังเดียวที่วิลล่ามาร็อกนะคะ
ครับผม saffron แปลว่า
Saffron แปลว่าหญ้าฝรั่น saffron เนี่ยมันจะเป็นชื่อสมุนไพรของอาหรับ
ยาฟัน
แล้วก็จะเป็นชื่อสมุนไพรในภาษาไทยก็คือหญ้าฝรั่นนั่นเองนะคะมันจะช่วยในเรื่องมันมีสรรพคุณของมันก็คือช่วยในเรื่องของอาการจุกเสียด
ครับผม ครับผม
ค่ะ
เหมือนกับว่าห้องทั้งหมดที่นี่ก็เป็นชื่อสมุนไพร
เป็นชื่อสมุนไพรทุกหลังค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีตั้งแต่กานพลูกันฟลู
อา
มี turmeric ที่แปลว่าขมิ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็มีไทม์ใบกระวาน
ครับ
มี cinnamon อบเชยค่ะแล้วก็จะมี
ครับ
fennel ชามา มีคามูนซึ่งแปลว่าเป็นคูมิ้น ซึ่งแปลว่า ผักชีหญ้าฝรั่ง
ครับ
นะคะ แล้วก็จะมี coriander ค่ะผักชี
ครับ แต่พิเศษที่สุดก็ต้องเป็น
ค่ะ ห้องนี้เป็นห้อง
ห้องนี้
top เป็นห้องไฮไลท์ เป็นห้องที่ดีที่สุดของ villamaroc ห้องนี้เป็นห้องที่มีสไตล์การตกแต่งแบบโมร็อกโกจริงๆ
ครับ ครับผม
เรามีให้ถึง 4 ชั้นด้วยกัน
4 ชั้น
4 ชั้นค่ะ
ครับ ชั้นนี้เป็นห้องนั่งเล่น
ค่ะ
living
ห้องนั่งเล่น อันนี้จะเป็นไฮไลท์มีชิงช้าด้วย
ครับ
ที่ห้องอื่นไม่มี มีห้องนี้ห้องเดียวเท่านั้น
อ๋อ
นะคะ
เอาแค่ห้องนั่งเล่นนี่ก็
ห้องนั่งเล่นนี้ก็ใช่ค่ะ
อยู่กันได้หลายคนแล้วนะครับเนี่ย
บางท่านคิดว่าเป็นห้องนอนแต่จริงๆ
อะฮะ
เรามีห้องนอนที่ดีกว่านั้น แล้วก็น่ารักกว่านั้น
ครับ นี่คือชั้น
ค่ะ
2
นี่คือชั้นที่2
ห้องนั่งเล่นเสน่ห์ห้องนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
อยากจะให้แขกมารับประสบการณ์อะไรนี้บ้างครับ
ห้องนี้ เราจะมีห้องนั่งเล่น ซึ่งเปิดออกไปเนี่ยปั๊บได้สัมผัสบรรยากาศของปราณบุรีจริงๆ โดยที่ท่านไม่ต้องเดินออกไปข้างนอกเลยอันนี้เป็นที่นั่งเล่น
ครับ โอ้โฮ 4ชั้นทั้งหมดนี่กี่ตารางเมตรนะครับ
ค่ะ 267 ตารางเมตรค่ะ รวมทุกชั้นค่ะใช่
267 ตารางเมตร
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ก็เป็น
ค่ะ เป็นที่นั่งเล่น
ครับ
ค่ะ
มองออกไปเห็นทะเลอยู่ใกล้แค่เอื้อม
เปิดปั๊บเห็นทะเลใช่ค่ะไม่ต้องเดินออกไปสัมผัสได้จากตรงนี้ได้เลยหรืออยากจะสัมผัสใกล้ๆทุกเวิ้งเป็นปราณบุรีบีชค่ะ
ครับ อ๋อ
ตรงนี้เป็นทะเลปราณบุรี
ครับ แล้วทุกอย่างนี่บอกว่าสะท้อนโมร็อกโก
สะท้อนโมร็อกโกอันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ของเราใช่
จะเห็นว่าเป็นไม้
เป็นไฮไลท์เลยค่ะ เพราะเป็นไม้สลักนะคะ ก็คือจะเป็นสไตล์ของโมร็อกโกทุกชิ้น อันนี้เรามาจากโมร็อกโกนะคะที่มาขึ้น
ครับ อ๋ออันนี้เป็น complimentary ของชาและกาแฟ
ใช่ complimentary ใส่ได้เลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่เป็นแคปซูลแบบนี้ของ
เป็นแคปซูลแบบนี้
ลาวาซ่า และนี่คือ
Master Bedroom ค่ะห้องนี้นะคะ
ครับ
ห้องนี้เนี่ยก็จะมีความเป็น จุดเด่นของเขาก็จะมีเมียนม่านไม้ที่เป็นลายแกะสลักสไตล์โมร็อกโกเหมือนกันนะคะ
ครับ อืม
ทุกอย่างตู้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ห้องนี้เดี๋ยวเรา
ครับ
ดูข้างล่างกัน สามารถมองเห็นล็อบบี้
ครับ
ของห้องพักได้อย่างสวยงาม
อ๋อ
นะคะดูจากตรงนี้ได้เลย อันนี้เป็น
ครับ และนี่คือเตียงในแบบโมร็อกโก
ค่ะ นุ่มไหมคะ
โอ้
เป็นไงคะหลายๆท่านชอบบอกว่าเตียงของ
นุ่มเลยครับ
villamaroc นอนหลับสบายมาก หลับสบายจริงหรือเปล่าคะ แค่นั่ง อันนี้แค่นั่งสบายไหมคะ
ครับ งั้นขออนุญาตหลับเลยแล้วกันนะครับ
ลองนอนค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหมองมาแล้วคือวิวนี้คือแบบว่าสวยจริงครับพอเปิดมานี่ได้รับกลิ่นลมของปราณบุรีเลยจริงๆครับ
คะได้สัมผัสทุกรูปรส
ครับ ว่าแต่ว่าทีวีอยู่ไหนครับ
คุณก็ลองทายสิคะว่าทีวีจะอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ตรงไหนในส่วนของความเป็นโมร็อกโกเนี่ยค่ะ
อยู่ตรงนี้แน่เลยอ่า
นอกจากแค่ในเรื่องของวัฒนธรรมการแต่งกายใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เราจะมีชุดให้ลูกค้านี้ได้สวมใส่ในสไตล์ของโมร็อกโกนะคะ รวมทั้งรองเท้า เดี๋ยวมาดูชุดกันค่ะ ว่าชุดเราเป็นแบบไหน เจเรบาค่ะ เป็นชุดเดรสยาวอย่างนี้
เจเรบ้า
เจเรบาชุดนี้สำหรับคุณผู้ชาย
ครับ ครับ
คือคุณก้องนั่นเอง แต่ชุดของคุณผู้หญิงเนี่ยมันก็จะมีสายคาดนิดนึง
แล้วต่างกันตรงไหนครับระหว่างคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเนี่ยครับ
เน้นความเป็นผู้หญิง ก็มันจะมีตรงส่วนนี้ค่ะ ของคุณผู้ชายจะไม่มีคลิปดิ้นปักตรงนี้ของคุณผู้หญิงจะมี
ครับ
แล้วก็จะมีสายคาดตรงนี้ด้วย สวมใส่แล้วก็สบาย
อ๋อ ครับ
ค่ะนอกจากนั้น
เจเรบ้า เข้ากันดีกับรองเท้า
ขออนุญาต โชว์รองเท้าบาบูชค่ะ
ครับ
รองเท้านี้เป็นสไตล์โมร็อกโกเช่นกัน
ครับ
ค่ะหุ้มหมดเลยทั้งส้นหรือจะใส่แบบเหยียบส้นก็ได้
ครับ
นะคะ นี่เป็นสไตล์ของโมร็อกโกเช่นกันเราจะมี
อันนี้ของคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับ
ใส่ได้ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนิ่มนะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นผ้าไหมนะคะ คุณก้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บให้นะคะ
ครับ เข้ากันได้ดี
เข้ากันได้ดีค่ะ มันเป็นสีสัน
กับจารุมบ้า
คุณก้องคะ
ครับ
เรามี iPod ให้ ฟังระหว่างพักผ่อนนะคะจะเป็นเพลงแบบสไตล์โมร็อกโกหรือแจ๊สหรือสไตล์อื่นก็มีแต่ที่แน่ๆมีโมร็อกโกแน่นอนค่ะในสไตล์นี้นะคะ
ครับผม โอ้ให้ iPod ไว้สำหรับฟังเพลง
นี่ค่ะแล้วเราก็มี Wi-Fi อินเทอร์เน็ตฟรีด้วยนะคะ password จะอยู่ด้านในเลยค่ะ
ครับผม อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นกุญแจห้องพักนะคะก็กุญแจนี้ก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ที่เขาเรียกว่าฮัมซาค่ะฮัมซานี้เป็นสัญลักษณ์ของการปัดเป่าสิ่งไม่ดีก็คืออยากให้คุณก้องเนี่ยมีความสุขกับการพักผ่อนที่ villamaroc จริงๆสิ่งอะไรที่ไม่ดีสิ่งอะไรทำให้กวนใจออกไปให้หมด
ครับ ครับ อ๋อมี ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
มีทั้งมือแล้วก็มีทั้งตา
ใช่ค่ะฮัมซานี่มันแปลว่านิ้วทั้ง5นะคะ
ครับผม
นิ้วทั้ง5ค่ะ
ครับ
แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะช็อกโกแลตค่ะมิลมีทำให้คุณก้องหลับฝันดีและมีความสุขการพักผ่อนที่villamaroc นะคะ
อ๋อเหมือนกับว่าช็อกโกแลตนี่ก็จะมอบเวลา
ใช่
turn down
ใช่ค่ะ
อยู่บนเตียง
ใช่ค่ะเพื่อว่าจะให้ทานก่อนนอน
ครับ
จะได้หลับฝันดี
ครับ
ตื่นขึ้นมาก็รับอากาศที่สดชื่นแบบvillamaroc
ช่วงหน้ากลิ่นอ่อนๆของผลไม้ และเปลวไฟที่จุดอยู่บนบาลากู ไลฟ์สไตล์แบบโมร็อกโกที่ชวนคุณมาผ่อนคลายณริมชายหาดปราณบุรีที่ชิชาบาครับ